Memento mori จงระลึกถึงความตายอยู่เสมอ คำนี้เป็นประโยคสุดคลาสสิกที่มีมายาวนานครับในฝั่งโลกตะวันตก นับตั้งแต่ยุคโรมันโบราณประมาณ หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล คำนี้ก็ถูกกล่าวกับแม่ทัพ หลังจากที่พวกเขาชนะศึกสงครามมาได้ เพื่อเตือนให้พวกเขาได้รู้ว่าชัยชนะรวมถึงชีวิตที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้เป็นของชั่วคราว ความตายจึงเป็นหัวข้อที่หลายคนอยากหลีกเลี่ยง เพราะมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ใครสักคนจะหวาดกลัวจุดจบของชีวิต ผมเองก็เช่นกัน จนกระทั่งผมได้ยินประโยคของนักปราชญ์ที่ชื่อว่าเอพิคิวรัสที่ว่า ทำไมเราไม่ควรกลัวความตาย เพราะเมื่อความตายมาถึง เราก็ไม่อยู่แล้ว คนที่อยู่เห็นความตายของเราคือคนรอบข้าง คนที่เรารักต่างหาก เราจึงต้องใช้ชีวิตออกมาให้ดีที่สุด และเตรียมพร้อมให้กับคนที่ยังอยู่ให้ดีที่สุดในวันที่เราจากไป เช่นเดียวกับเวลานี้ หลายๆคนบนโลกครับกำลังแสดงความอาลัยกับการจากไปของดิโอโกโชตา ดาวเตะหมายเลข ยี่สิบ ของลิเวอร์พูลที่เสียชีวิตไปพร้อมกับน้องชาย แต่แม้วันนี้เราตื่นมาพร้อมกับความเศร้า แต่วันต่อจากนี้ครับ เด็กน้อยสามคนจะตื่นขึ้นมาโดยไม่มีพ่อ ภรรยาที่เพิ่งแต่งงานจะตื่นขึ้นมาโดยไม่มีสามี แม่และพ่อจะตื่นขึ้นมาโดยที่ไม่มีลูกชาย แต่ผมเชื่อว่าคนทั้งโลกจะมอบความรักให้แก่พวกเขา และสำหรับผมที่เป็นแฟนคลับคนหนึ่งของดิโอโก้คงพูดได้คำเดียวว่า ขอให้คุณไปสู่สุคติครับ ดิโอโก้ โชตา